Beforehand ศัพท์ดูคุ้นๆ แปลว่าอะไรให้ถูกต้อง สวัสดีครับ คุณพิธานะฮะจาก Topic Academy วันนี้มาพูดถึง beforehand ซึ่งแน่นอนว่า before กับ hand เขียนติดกันนะครับ ก็เลยดูเหมือนคุ้นๆ เพราะว่าเรารู้จักคำว่า before กับคำว่า hand ใช่ไหมฮะ before ก็ก่อนหน้า hand ก็คือมือ แต่ว่าก่อนมือมันก็จะแปลแล้วดูประหลาดๆ หรือว่ามือก่อนมันก็จะประหลาดเช่นกันนะครับ เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวความหมายของ beforehand เนี่ยก็จะแปลได้ประมาณว่า เอ่อล่วงหน้าอ่าก่อนหน้านี้หรือเหมือนแบบเอ่อได้ทำอันนี้มาก่อนอะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่า Cambridge Dictionary เนี่ยได้ให้ความหมายของคำว่า beforehand ก็คือ earlier earlier ก็คือเหมือนแบบก่อนหน้านี้เคยเช่นสมมติแบบเอ่อทำมาล่วงหน้าแล้วทำมาเสร็จก่อนหน้านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้คืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วอะไรแบบนี้ก็จะสามารถใช้เป็นเอ่อ beforehand ได้หมดเลยนะครับก็ยกตัวอย่างให้เห็นในประโยคนะฮะเช่นเอ่อ I knew she was coming that afternoon because she had phoned beforehand to say so. ก็คือฉันรู้อยู่แล้วว่าเธอจะมาเหมือนแบบบ่ายนั้นเพราะว่าเธอโทรมาก่อนล่วงหน้าแล้วว่าเหมือนแบบเธอจะมาเวลานั้นอะไรเงี้ย to say so ก็คือเหมือนแบบเพื่อที่จะบอกว่าเธอจะมาในเวลานั้นอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งเช่น You should prepare ingredients beforehand นะก็คือคุณควรที่จะเตรียมส่วนผสมก่อนล่วงหน้านะ อะไรแบบนี้เอ่อหรือว่าเราอาจจะบอกว่าเอ่อ you need to have a reservation beforehand นะก็คือเหมือนแบบคุณควรที่จะมีการจองล่วงหน้ามาก่อนนะ อะไรแบบนี้สไตล์พวกนี้นะครับสามารถที่จะใช้ได้เนาะหรือในบางกรณีเวลาเราไปเขียนแล้วเราใช้คำว่า earlier เสร็จปุ๊บเนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนหรือว่าใช้คำอื่นเพื่อทดแทนบ้างก็สามารถที่จะใช้เป็น beforehand ได้เช่นกันนะครับ ลองไปใช้กันดูเนาะ